อันนี้เหลือทำอะไรครับ
ครับ ก็เหลือเตะกระสอบอีก
เตะกระสอบ
สองยกครับผมเตะห้ายก
เตะเป้าเสร็จแล้ว
ครับผม
เป็นไงตอนนี้ร่างกายเป็นไงบ้าง
ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับผม
เตะเป้ากี่ยกอะครับ
วันนี้แปดครับ
ปากเลยเหรอยกละประมาณ
ห้านาทีครับ
ห้า
ครับ
เป็นไงตอนนี้ซ้อมมาประมาณกี่วันกี่เดือนละ
ประมาณสามอาทิตย์กว่าๆได้ครับ
โอ้ซ้อมต่อยไฟล่าสุดเสร็จพักกี่วัน
ประมาณสี่ห้าวันครับผม แล้วก็กลับมาซ้อมปกติเลย
อ๋อ โหร่างกายดีมากเนาะเท่าที่เห็นเตะเป้าแล้วใครเป็นผู้ปั้มผู้ซ้อมให้บ้าง
ก็มีเพชรสมานกับพี่เอกรัตน์ครับผม
อ๋อเสือปั้มเจอเกาะเต่าเป็นไงบ้างเจอเกาะเต่าวันอาทิตย์นี้
ครับ ครับก็ไม่ได้มีอะไรหนักใจมากครับผมได้รูปร่างสูงกว่าพอสมควรครับ
อืม เราได้ใหญ่เนาะครับผมวันนั้นยืนเขาบอกมาแล้ว
ครับผม
เราสูงกว่าประมาณกี่เซน
ประมาณ อย่างต่ำๆต้องมีเจ็ดเซนครับ
เจ็ดเซนเนาะ
ครับผม
เออเราเห็นเขาต่อยไหมช่วงหลัง
เห็นครับ
เป็นไงบ้าง
ก็
เขามีอะไรที่น่ากลัวบ้าง
เทวดา
<laughs>
อ่ะ
ก็น่าจะมี ลูก ต่อยหมัดครับผมเตะขาต่อยหมัดมีลูกเดินชนครับผมปอดใหญ่
หรอแล้วแล้วกลัวหน้าเสือเขาไหม
อันนี้ก็นิดหน่อยครับผม <laughs> มีครับ
<laughs> กลัวนิดหน่อยเหรอ
<laughs> ครับผม
อ๋อแต่ว่าอย่างอื่นไม่มีอะไรหนักใจ
ครับผม
ใช่ไหมครับร้อยสิบสี่ปอนด์เป็นไงบ้าง
ก็ตอนนี้ก็เหลือประมาณสามโลครึ่งเองครับ
โอ้เริ่มทำวันไหนอ่ะ
ก็น่าจะวันพฤหัสครับผม
อ่าอ่าอ่าไม่มีอะไรเป็นห่วงนะครับอัดฉีดเยอะไหมครับไปนี้
ก็ก่อนชกกับป๋าสมานก็มีอย่างน้อยมือหนึ่งนะครับผม
อ๋อน่าจะมีเพิ่มมาอีกใช่ไหมครับ
ครับผม ถ้าโชคดีครับ
อ่า
ร้อยสิบสี่นี่เริ่มตึงหรือยังอะครับ
ไม่นะครับผมก็คุมอาหารเรื่อยๆ อาทิตย์หนึ่งก็เหลือประมาณสามโลครึ่งสี่โลประมาณนี้ครับ
สบายนะครับเป็นไงมวยรอบนี้เราลุ้นถึงรอบไหนดี เรามองถึงรอบไหนดีตั้งเป้า
ก็ ผมก็หวังถึงแชมป์นะครับผม
แชมป์เนาะ
<laughs> ผมตั้งใจมากครับ
มั่นใจมากอืมอืมคิดว่าเกาะเต่ากับฉลามดำใครต่อยากกว่า
ครับผม ต้องฉลามดำนะครับ
ฉลามดำเพราะเขาเร็วนะ
ครับผม ใช่ครับ
แล้วเขาไม่แลกด้วย
ครับ
แต่ถ้าเกาะเต่าแรกเนี่ยมันเหมือนเราชอบทรงแบบนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ ไม่มีปัญหาครับ
ชอบแรกอยู่แล้วมาแรง
ครับผม
แล้วใครมีแฟนถามใครจะถอยมาในทีนี้
ก็ เขาก็น่าจะไม่ถอยครับ
เราไม่ถอยแน่นอน
<laughs> ก็ชนกันเลยครับผม
ชนกันเลยเขาก็ไม่ถอยแล้วก็ไม่ถอยโอ้โหอย่างนี้มันเลย
ครับผม ครับผม
นะครับ
ไฟล่าสุดเจอเสือคิมเจ็บตัวเยอะไหมครับเพราะว่ามันมีจังหวะที่เราก็ไปแลกก็โดนเหมือนกันเนาะ
มีครับ ผมก็มีเจ็บ นิดหน่อยครับ หน้า <laughs> ครับผม
อ่าแต่ว่าก็ไม่มีปัญหาอะไรมากเนาะ
ไม่มีครับผม
อืมอ่ะก็ตอนนี้วันวันอังคารวันอาทิตย์เหลือเวลาอีกหลายวันนะครับตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์ครับร่างกาย
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะอ่ะฝากถึงแฟนคลับหน่อยครับ
ก็ฝากไว้ครับผม เพชรสังวาลย์ สอสมานการเมนต์นะครับผม หรือเพชรสังวาลย์ สอมวยไทยครับ
ได้ได้ได้ดูไฟต์การชกของเกาะเต่าไฟต์ไหนบ้างที่ดูในคลิปดูไหน
ก็ดูมาสองไฟต์แล้วครับผม ที่มวยรอบปูนเสือ
อ๋อดูสดๆที่ที่หรือว่าดูถ่ายทอดสดหรือว่าดูใน
ครับผม ดูถ่ายทอดสดครับ
อ่า
ครับผม
ซ้ายไหม
ซ้ายครับ ซ้าย
เราเราเคยเจอซ้ายใครบ้าง คล้ายๆเกาะเต่า
เอ่อเพชรน้ำโชคซ้ายหรือขวาครับผมจำไม่ได้
ไม่แน่ใจ ซ้ายเนาะ
<laughs> ครับผมใช่ครับ
ไม่ไม่ไม่มีปัญหากับการเจอทางมวยซ้ายอะไรอย่างนี้เนาะ
ก็ แต่ก่อนก็ยัง ไปไม่ค่อยถูกครับผมไม่ค่อยชอบครับแต่ว่าตอนนี้ก็เทรนเนอร์เขาแก้ทางมาครับผม ก็ บังซ้ายครับผม
เหมือนเคยประกบเจอกันไหม
ก็เคยอยู่บ้านนอกครับผมตอนเด็กๆแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ชกครับผม
เคยต่อยกันไหม อ๋อรุ่นรุ่นเดียวกันไหม
ครับผมใช่ครับ
อ๋อแต่ไม่ได้เจอกัน
ไม่ได้เจอกัน
ทำไมตอนนั้นถึงไม่ได้เจอกันนะประกบแล้ว
ไม่รู้เหมือนกันครับ
อืม
ไม่สบายถอนเราถอนไปหรือว่าอยู่ดีก็ไม่ได้เจอเลย
ไม่รู้เหมือนกันมันนานแล้วครับผมประมาณสามตั้งแต่ประมาณสามสิบโลได้ครับ
อ๋อ
ตอนนั้น
อ่าอ่าโอเคก็แต่ว่ารับประกันว่าเดือดแน่นอนเราไม่ถอยแน่นอน
นานมาก ครับผม
แล้วก็ยังตั้งเป้าถึงแชมป์เหมือนเดิม
ครับผม
ใช่ไหมครับวันอาทิตย์นี้เดือดแน่อ่ะฝากอีกทีนึงอีกทีนึง
ครับผมก็ฝากไว้ครับผมเพชรสังวาลย์สอกาแฟมวยไทยหรือเพชรสังวาลย์สอสมานการเมนต์นะครับผมอาทิตย์ที่สิบหกนะครับผมช่องเจ็ดสีเจอกับเกาะเต่าเพชรสมนึกครับ ผมมาร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนครับผมตั้งใจมากครับฝากด้วยครับผม
เพชรสังวาล พัฒพาชัยเนาะ
ครับผม
บุรีรัมย์นะครับปีนี้อายุเท่าไหร่
สิบเก้าปีครับ
สิบเก้าน้ำหนักปล่อยตอนนี้
ก็ประมาณห้าสิบหกครับ
ห้าสิบหกโอเคขอบคุณครับ